BlindSpot นะครับ chapter 2 เดี๋ยวขอทดสอบเสียงแป๊บหนึ่ง ทดสอบเสียงนะครับฮัลโหลทดสอบทดสอบ ทดสอบเสียงนะครับทดสอบทดสอบ โอเคเสียงมาแล้ว นะครับ BlindSpot นะครับบทที่2นะครับมันจะเหมือนกันกับ BlindSpot บทที่ 1 เหมือนกันเลยนะครับ BlindSpot เวอร์ชัน2 เหมือนกันกับ BlindSpot เวอร์ชัน1 โอเคไหมครับ เพียงแค่เพิ่มเรื่องของ Trend Line เข้าไปช่วย confirm เท่านั้นเองนะครับเขาบอกว่า add trend line เนี่ย <coughs> add confirmation นะครับ or confluence ก็คือเอาไปช่วย confirm ช่วยยืนยันนะครับ จุดในการเข้าออเดอร์นะครับอ่ะต่อ <coughs> เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของ BlindSpot เวอร์ชัน1 ไปแล้ว คราวนี้ BlindSpot เวอร์ชัน2 ต่างจาก BlindSpot เวอร์ชัน1 ยังไงนะครับ ก็คืออะไรครับ เราต้องมองเรื่องของ จุดที่เป็นจุดร่วมก่อน นั้นเทรนขาลงก็คืออะไรครับทำ high ที่ต่ำลงทำ low ที่ต่ำลงใช่ไหมครับ ถึงจะสามารถตี trend line ลงมาได้ เมื่อตี trend line ลงมาได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะหาคืออะไร PA PA อะไรนะครับ ตอนที่มันอะไรครับ rebound สวนเทรนขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันสร้าง PA กลืนกินขาลงตรงนี้เอาไว้ โอเคไหมครับ คราวนี้ <coughs> ในระบบนี้เนี่ยเขาจะไม่สนใจเนื้อนะครับเขาเอ้ยโทษที เขาจะไม่สนใจไส้ เขาจะสนใจเนื้อ เพราะนั้นจุดในการมองเขาคืออะไรครับ PA กลืนกินขาขึ้นชุดนี้ โอเคไหมครับ PA กลืนกินขาขึ้นชุดนี้ ซึ่งถ้าเราไปมองในกราฟเส้นเนี่ย <coughs> จุดนี้นะครับ อาจจะเบรกลงมานิดนึงแล้วค่อยกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ คราวนี้เขามองอะไรครับ เขามองที่เนื้อกับไส้ เป็นจุดเข้าออเดอร์ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต่างจากเวอร์ชัน1ก็คืออ่ะสมมติว่าเราเห็นตรงนี้เป็นไส้นะครับ แล้วข้างบนก็เป็นเนื้อเนาะ นะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ นะครับ หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ สังเกตนะ แต่วิธีการตี base ที่ถูกต้องคืออะไรครับ ซัดมาทั้งก้อนเลยจ้า ราคามันไม่ควรจะหลุดจากนี่ที่เหลือทำไมครับ หาเหตุผล ใน base เนี้ยประกอบเพราะ base นี้เป็น demand ใช่ไหมครับ ลงพักแล้วขึ้นใช่ไหมฮะ คราวนี้ถูก engulf ลงไป เพราะนั้นนะครับ มันกลายเป็น swap base พอมันกลายเป็น swap base แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือ อ่ะ ด้วยระบบของ Nora เขาก็จะใช้แค่อะไรครับ ส่วนของ อะไรเอ่ย ไส้ใช่ไหมครับ ไปถึงเนื้อซึ่งไอเนี้ยเขาไฮไลท์ไว้อย่างนี้นะ <coughs> นะครับ ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง <coughs> ตัวนะครับ คราวนี้เขามองว่าตรงนี้เป็น significant break นะครับ ก็คือตรงนี้เป็นอะไรครับ demand ซึ่งราคาเนี่ยสามารถทะลุลงมาได้ แล้วการทะลุในโซนที่เขาไฮไลท์ไว้เนี่ย เป็นการทะลุแบบเป็นเนื้อเทียนลงมานะครับ ก็จะเป็นจุดที่สังเกตในการเข้าออเดอร์นะครับ เพราะนั้นจุดในการที่เรามองแนวรับกลับมาเป็นแนวต้านแบบนี้ก็จะ confluence กันกับ trend line นะครับ จุดที่ 1 แตะ จุดที่ 2 แตะนะครับ แล้วก็อะไรครับ จุดที่ 3 เข้าออเดอร์แบบนี้นะฮะโอเคนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ 1 ต่อมาตัวอย่างที่ 2 บ้างนะครับ สังเกตลักษณะที่เป็น blind spot นะครับ ก็คืออะไรครับ เราจะไม่ค่อยเห็น base ในการเข้าออเดอร์ด้วยวิธีการปกติใช่ไหมฮะ มันเป็นลักษณะที่มันจะไปเร็วๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น trend line จะสำคัญนะฮะ สังเกตนะครับ <coughs> ตรงนี้จะมีแนวรับอยู่แล้ว แล้วก็ทะลุลงมานะครับ อันนี้เขาจัดเป็นชุดที่ 1 แล้วเขาก็มองการ rebound ชุดที่ 2 แล้วก็มองนะครับ PA PA เกินกินขาขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วถูกเคลียร์นะครับ ถูกเคลียร์ เพราะฉะนั้นจุดที่เป็นการ confluence กันระหว่าง trend line กับจุดที่เป็นแนวรับกลับมาเป็นแนวต้าน มันจะมีจุด confluence กันนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เข้าออเดอร์แล้วก็ <coughs> ไปตาม setup ของเขานะครับ โอเคนะ นี่เป็น blind spot เวอร์ชัน2นะครับ อ่ะ ตัวอย่างที่ 3 ถ้าเราสังเกตมันไม่ได้ต่างอะไรกันกับ blind spot เวอร์ชัน1 เพียงแค่มี trend line เข้ามาช่วย confirm เฉยๆ เพราะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องหาคืออะไรครับ จริงๆ มันเป็นพื้นฐานของ SNRC 3 นั่นเองนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็น PA ขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ถูก clean ลงมาได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ แนวรับก็จะกลับมาเป็นแนวต้านตรงนี้ <coughs> ตรงตูด PA ก็เป็นจุดที่เข้า สังเกตการ mark โซนของเขานะครับ สังเกตการ mark โซนของเขา เวลาในภาคปฏิบัติเราไม่ต้องไปเวอร์ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นงั้นจริงหรือเปล่านะครับ เราก็แค่อะไรครับ ใช้ตามระบบแล้วก็ MM เอานะครับ แล้วก็พยายามหาขนาดของโซนกลับตัว อย่างเช่น โซนกลับตัวมีขนาดประมาณนี้นะครับ เราก็วัด sizing มัน เวลาเราตีเบรกขึ้นมาเราก็อย่าให้มัน คือให้มันใกล้เคียงเนี้ย อย่าให้มันเกินเวอร์ แล้วก็ถือ risk reward ให้มันคุ้มเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรนะฮะ โอเคนะครับ หา PA กลืนกินขาขึ้นที่ถูก clean นะครับ แล้วก็ต้องตรวจ PA ก็เข้าออเดอร์ แล้วก็ตี trend line เข้ามาเป็นการ confirm แตะ trend line ครั้งที่ 1 แตะ trend line ครั้งที่ 2 แตะ trend line ครั้งที่ 3 นะครับ พร้อมกับโซนแนวรับแนวต้านชุดนั้นนะฮะ เป็นตัว confirm จบแค่นี้เอง ตัวอย่างที่ 4 นะครับ ตรงนี้เป็น PA กลืนกินขาขึ้นที่ถูก clean เรียบร้อยนะครับ เบรกแบบเนื้อเทียนด้วยนะฮะ โซนที่เขาสนใจต้องถูกเบรกแบบเนื้อเทียน เพราะฉะนั้นโซนนี้นะครับ ถ้าเราวาดโซนอย่างนี้ครับ ตรงนี้เป็น drop base rally เป็น demand ใช่ไหมครับ เคลียร์ demand แบบเนื้อเทียน เบรกแบบไม่สนใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเข้าออเดอร์ได้ ก็จะ confluence กับ trend line แต่ trend line ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่ 3 แบบนี้นะครับ การเบรกแบบมีนัยสำคัญ การเบรกแบบไปแรงๆ ไม่แบบเป็นเนื้อน้อยๆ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 มาแต่เราค่อยลงอย่างเงี้ย แบบไม่มีแรงไม่ใช่ ต้องเบรกแบบนี้เลยนะครับ เบรกแบบเป็นแท่งเต็มแท่งเต็มลำอย่างนี้นะครับ confluence กับ trend line โอเค ตัวอย่างที่ 5 นะครับ มาดูกัน ดู setup บ่อยๆครับ จะได้จำได้ เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ supply สำคัญเนาะ แตะ trend line ครั้งที่ 1 แตะ trend line ครั้งที่ 2 ได2สามารถทำลายอะไรครับ จุดที่เป็น supply สำคัญได้ ก็คือชุดนี้ ถ้าเราสังเกตนะ มันจะไปเหมือน QMC นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เราดูแบบ blind spot ก็ได้ คือ Setup Type เนี่ยมันมีเยอะจริง แต่จริง ๆ แล้วมันก็เหมือนกันนะครับ มันจะซ้ำไปซ้ำมาในบางโอกาส มันอยู่ที่ว่าเราฝึกดูบ่อยๆนะครับ เราเลือกเอาสักท่าหนึ่ง ท่านี้ชอบชอบมากเลยท่านี้จำง่าย เป็น PA อะไรครับ อย่างเช่นอ่ะ ตรงนี้เป็น PA กลืนกินขาขึ้น แล้วตรงนี้ถูก clean ใช่ไหมครับ พอถูก clean เสร็จปุ๊บ บริเวณนี้ตรงตูด PA นี้เราจะ sell ใช่ไหมตรงนี้ก็ SL แล้วเรียบร้อย อันนี้คือการที่เรามองสั้นเกินนะครับ เรามองสั้นเกิน เวลามองให้มองไปทั้งสวิงนะครับ มองทั้งสวิงแล้วก็ทำไมครับ จุดนี้มันต้องไม่ใช่ danger zone คือก่อนหน้านี้มันต้องเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมครับ ตรงนี้ต้องไม่ใช่โซนแนวรับแล้วเรามา sell มัน sell ข้างล่างมันไม่โอเคถูกไหมครับ engulf ไปปุ๊บจะมา sell ตรงนี้ก็โดนเห็นไหมเพราะนั้น setup นะครับ ต้องดูด้วยว่ามันอยู่ในโซนไหนอยู่บนอยู่กลางอยู่ล่างนะครับ อยู่ <coughs> ถ้าเราจะ sell เราก็ไม่ควรจะ sell ใกล้ๆ แนวรับ เพราะมันอาจจะมีแรง buy ทะลุขึ้นไปทำให้เรา SL ง่ายเกินนะครับโอเคนะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่ะคราวนี้ตรงนี้เป็นอะไรครับ supply zone ใช่ไหมครับ ปรากฏว่า1เนี่ยขึ้นไปทำลาย supply zone เรียบร้อยนะครับ เราย้อนลงมาเป็น 2 2 ก็ทำ high ใหม่ได้อีก ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดๆแล้วนะครับโอเคไหมเป็นเทรนขาขึ้นชัดๆแล้ว แล้วทำไมต่อ ตรงนี้เป็น supply ที่ถูก clean โอเคไหมครับ supply ที่ถูก clean ดังนั้นนะครับ เมื่อเป็น supply ที่ถูก clean แล้วสังเกตการ clean เนี่ย เป็นการ clean แบบเป็นเนื้อเทียน แต่สังเกตการไปต่อตรงนี้ไม่มีแรงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามา buy ในโซนตรงนี้ ตรงนี้ถูก clean แล้วนี่มา buy ตรงนี้เราก็จะได้เก็บกำไรตรงนี้ 1 ชุด ถูกไหมฮะ คราวนี้ถ้าเราเก็บกำไรตรงนี้ 1 ชุด ตรงนี้คืออะไรครับ SNRC 1 นั่นเอง ถูกไหมในขณะเดียวกันเราตี trend line ไว้อ๋อเรายังเข้าได้อีกชุดหนึ่ง เพราะมัน confluence กับ trend line พร้อมกันกับการ clean นะครับ ตรงนี้เป็น engulfing ขาลงใช่ไหมถูก clean ไปแล้วก็ต้องมา Buy ในบริเวณโซนนี้ที่มัน confluence กันกับ trend line ก็อยู่โซนประมาณนี้ ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ก็จะทำให้เรามีจุดในการเข้าออเดอร์ได้มากขึ้นดีขึ้น มีเหตุผลในการเข้ามากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 5 แตะ trend line ครั้งที่ 1 แตะ trend line ครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็ทำไมครับ engulf high นะครับ แล้วก็ลงมาทดสอบ trend line ครั้งที่ 3 แล้วเข้าออเดอร์ ซึ่งอยู่ในบริเวณที่มันถูก clean นะครับ ตรงนี้เป็น PA ขาลงถูก clean ไปแล้วก็มาเข้าโซนประมาณนี้แหละที่มันเป็นการ confluence กัน เป็นการยืนยันกันระหว่าง trend line กับการ clean zone นะครับ โอเค คราวนี้ blind spot ตัวอย่างที่ 6 นะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นแตะ 1 ใช่ไหมแตะ 2 ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญแน่ๆนะครับ พร้อมที่จะกลับมาเป็นแนวต้าน โอเคไหมฮะ คราวนี้แตะ trend line ครั้งที่ 1 แตะ trend line ครั้งที่ 2 สังเกตนะครับ เขาไม่ได้เอายอดนะ เขาไม่ได้เอายอดนะครับ อ่ะแตะ trend line ครั้งที่ 1 แตะ trend line ครั้งที่ 2 ทะลุ การทะลุเป็นการทะลุแบบไม่สร้างอะไรครับ ไม่มีการย้อนกลับเลย ทะลุทะลุทะลุนะครับเขาเรียกว่า significant break คือเบรกมาเป็นลำ แต่สังเกตการเบรกนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นลักษณะแท่งเทียนแบบนี้น่าจะเป็น time frame ที่ต่ำ อาจจะเป็น M15 M30 ประมาณนั้น มันถึงเห็นรายละเอียดทุกจุดทุกมุมมองอย่างนี้นะครับ คราวนี้ <coughs> นะครับ ลาก trend line ลงมา สังเกตนะครับ ตรงนี้ยังไม่ทำลายโครงสร้าง ลด high ก็จริงแต่ยังไม่ทำลายโครงสร้าง ไดสองทำลายโครงสร้างเรียบร้อย คุ้นๆไหมฮะ เหมือน setup อะไรนะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ เราจะมองฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เป็น demand zone ฝั่งนี้ถูก clean zone ใช่ไหมครับ ก็จะมีจุดเข้าก็คือโซนนี้ซึ่ง confluence กันกับอะไรครับ trend line โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเราเอาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วเราลากไปเลย มันจะได้ออเดอร์ไหม สังเกตนะฮะ มันมาไม่ถึงข้างบน มันได้แค่นี้ เพราะนั้นมัน clean demand ล่าสุดตรงไหน ตรงนั้นจะเกิด base ใช่ไหมครับ จะเกิด base แต่เราเดาไม่ได้ว่ามัน base ไหน base บน base กลาง base ล่างเราไม่รู้ เราก็จะได้อะไรครับ ระบบเทรดที่คาดว่าประมาณนี้แหละ มันอาจจะถูกลากบ้าง ไม่คมบ้างไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ขอให้มันไปถูกทางแล้วก็ให้มันได้กำไร ไอตอนที่มันโดนลากบ้างนิดหน่อยเราก็แค่ MM เงินรอแค่นั้นเอง ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เพราะนั้นเราเห็น demand ถูก clean เราก็อะไรครับมา sell ตรงนั้นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าให้มีการ confluence กับ trend line เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 6 ตัวอย่างที่ 7 บ้าง ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ สังเกตนะครับ จุดที่ 1 ไม่ใช่ high สูงสุดนะ จุดที่ 1 คือ high ที่มันลดความสูงลงมาแล้วนะครับ high 1 high 2 แล้วก็ทำไมครับ ไดที่ 2 ทะลุลงมา คุ้นๆไหม มันก็คือ QM2P แหละครับ ถ้าเราสังเกต แต่ QM2P จะเริ่มจากจุดที่ 1 แล้วตรงนี้เป็นจุดที่ 2 ซึ่งทำลายได้ ปรากฏว่าจุดที่ 2ทำลายไม่ได้ มันจะไม่ใช่ QM2P มันจะกลายเป็น Blind Spot 2 แต่ไม่ต้องไปจำมัน ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องไปจำมัน จำอะไร จำ demand สำคัญถูกทำลายเมื่อไหร่ก็คือ SDE เกิดขึ้นแล้ว แล้วไงต่อ ถูกไหมครับ แล้วไงต่อ เพราะฉะนั้นเรามาหาสาเหตุของการที่มันถูกทำลาย ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับที่มันถูกทำลายมันทำลายแบบไหน ทำลายแบบเป็นแท่งเทียนลงไป ตรงนี้เป็น demand ใช่ไหมครับ เป็น drop base rally ใช่ไหมมันถูกทำลายตรงนี้ลงไปแล้ว แสดงว่าโซนนี้ใช้งานได้ โอเคยัง เอาความรู้พวกนี้ไปเสริมกันกับโครงสร้างราคานะครับ มันก็จะดีขึ้นเอง โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดมัน engulf low ด้วยยิ่งดี แต่ตรงนี้มันไม่เห็นไง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่ามันเบรกตรงนี้ไปแหละนะครับ มันก็จะกลับมาทดสอบ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดเรา mark โซน ถ้าเรา mark ทั้ง base เราจะได้ออเดอร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือโซน demand ใช่ไหมครับ โซน demand ที่ถูกเบรกลงไป แต่มันใหญ่เนาะ อ่ะ ยุบลงมาแค่นี้ อ่ะ โซนนี้คือโซนที่เขาสนใจถูกเบรกลงไป เพราะนั้นโซนนี้แหละครับ ก็คืออะไรครับ flippy นั่นเอง ใช่ปะ SDE flippy ใช่ไหมครับ ตามนั้นโอเคไม่ยากนะครับ เห็น PA ตรงนี้นะครับ โทษทีเห็น demand นะครับ เป็น drop base rally ใช่ไหมฮะ ถูก clean zone นะครับ การ clean zone เป็นแท่งเทียนตันๆ เพราะฉะนั้นมันคือการ confirm ว่าโซนนี้แหละจะกลับมาใช้งานได้นะครับ ก็ base เนี่ยครับกลายเป็น swap base เราลากมาเฉพาะอะไรครับ จุดร่วมไส้ถึงเนื้อก็ได้ แต่บางครั้งมันมาแค่อะไรครับ ไส้ล่างตรงนี้แล้วลงเลยก็ได้เหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ขึ้นอยู่กับ setup เราเอาไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ 7 โอเคนะครับ อันนี้ blind spot นะครับ chapter 2 ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปบทถัดไปนะครับ บทถัดไปก็จะเป็น QMM มั้ง ถ้าไม่พลาด อ่ะ ใช่ครับ manipulate โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ